อ่ะฟาร์มดาวก่อนฟาร์ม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 สามารถใช้โค้ดนี้ฟาร์มดาวได้นะได้นะทุกคน อ่านี่ไงเลือดร้อนละ ทุกคนดูดิ ดูดิชุลมุนวุ่นวายมาก ดูทุกคน
Man, I still go, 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 go.
อ่ะแล้วก็สวัสดีท่านทุกท่านที่ผมนะ PaulJ Channel เหมือนเดิมวันนี้วันนี้ก็ที่ชื่อว่า เอ่อดุดเจฟฟอร์มเหมือนกันนะวันนี้วันนี้ผมก็จะมาหารหัสลับกันนะ ซึ่งรหัสโกงลับนั้นมันจะไม่อยู่ในโลกนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ YouTube ไว้ให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูกันเลยนะฮะมาเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นดิชชี่ดีกว่า อันนี้เป็นอันนี้เป็นตัวสมมุตินะฮะ บอกไว้ก่อน อันนี้เป็นตัวสมมุตินะ โอเค อันอันโค้ดแรกนั่นก็คือดุดบอทนะฮะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร เดี๋ยวผมขอพิมพ์ก่อนดุดบอทดุดบอทนะฮะทุกคน โอเค อ๋อ จะมีความเร็วนะ ซึ่งน่าจะ น่าจะมีความเร็วที่สุด สุดๆแล้วนะ โอเค ต่อไปคนที่สองนั่นก็คือ No Forever คืออะไรครับ อ่า มาดีกว่า No Forever No Forever ไม่รู้ ไม่รู้ว่าความสามารถมันคืออะไรนะทุกคน นะทุกคน แล้วก็ แล้วก็อันโค้ดที่สามนั่นก็คือ Super Hot Salad Lab นะ Super Hot Salad ซึ่ง ซึ่งอันนี้ต้องกดสองทีนะ ถึงจะถึงจะใช้ได้ ซึ่งซึ่ง Super Hot Salad อ่ะ จะสามารถทำลายรถได้สองครั้งนะ ดูนะ แต่บางครั้งอยู่อยู่ที่สามครั้งถ้าเป็นรถแบบนี้นะส่วนสองครั้ง ส่วนถ้าเราตีคนอ่ะ first first shot one shot อาจจะแล้วถ้ารถรถเนี้ยรถตีสี่สี่ครั้งนะทุกคน นี่เพื่อน นี่เพื่อนขอหน่อยอันนึง freeze ก่อน อ่ะ ตบ ตบ นี่ฮะจะตีสองครั้งนะฮะ ซึ่ง ซึ่งมันเป็น ซึ่งมันเป็นเกม ซึ่งมันรหัสลับนะ ซึ่ง โอเค ต่อมาก็คือ ก็คือเครลเก้าเก้าเก้าคราวเก้าเก้านะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร Hit Accelerate นะทุกคน ถ้านะเดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันเกิ มัน มันน่าจะเป็น ไอ้นี่หรือเปล่า อ๋ออมตะครับแต่ อ๋อมันเป็นอมตะฮะเพราะว่า อมตะแต่ว่าเรา แต่ว่าจะมีอายุการใช้งานนิดหน่อยนะคนโอเคต่อมา ปึ๊บลองระเบิดอีกทีนึง วิธีวิธีปิดมันก็ต้องระเบิดกี่รอบก็ได้นะผมไม่รู้ว่ากี่รอบนะ ไม่รู้ว่าต้องระเบิดกี่รอบ ระเบิดไปก่อนมั่วๆ ไม่รู้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราช่างไอ้นี่ก่อนนะต่อมาก็คือคาบูมมันคืออะไรก็ไม่รู้ คาบูมมันคา นะ ซึ่ง มันก็ไม่มี special อะไรตรงนั้น ต่อมา cash cash เก้าเก้า ต่อมา cash cash เก้าเก้า เก้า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  ซึ่งก็จะให้ซึ่งบางครั้งอาจจะฆ่าคุณตายก็ได้ส่วนต่อมาโค้ด ส่วนโค้ดต่อไปนั่นก็คือ อืม นั่นก็คือเฮ้ยโปโป ไม่ใช่ ไม่ใช่โอเคถูกแล้วเฮ้ยโปโปเราสาสามารถ spawn เจ้า spawn ออฟฟิศ spawn ตำรวจได้นะซึ่งผมไม่จำกัดอย่างนะ นี่ดูนี่ แต่ และดูดิครับทุกคนตำรวจนี่คือทะเลตำรวจเหรอ ซึ่ง เอ ไอ ตัวนี้มันเป็นของปลอมนะจะไม่มีจะไม่ติดดาวไหนแต่ว่าจะ ซึ่งเดี๋ยวผมขอตั้งตั้งคราวเก้าเก้าก่อนปิดคราวเก้าเก้าก่อนนะ เราปิดคราวเก้าเก้าแล้วกัน นี่ไงนี่ไงจริงด้วยจริงด้วย ปึ๊บมาที เราสามารถฟาร์มดาวได้โดยการใช้เฮปโป เฮ้ยนี่ไงมัน นี่ทีหนึ่งหนึ่งทีโหดูทุกคน เยอะมากอะทุกคนดูดิ แล้วเราเราตีรถได้นะสำหรับสำหรับ
Give up already, man.
เหมาะสำหรับไอ้นี่ฮะซึ่งตีรถตำรวจใช้เวลา ดูชุลมุนวุ่นวายกันมาก เฮ้ยอย่าระเบิดระเบิด อืมอืมโดนเต็มๆอ่ะเดี๋ยวเราเราให้เดี๋ยวเราฆ่าตำรวจกันนะปึ๊บ โอเค ผมชอบค่าผมชอบเป็นแบบนี้มาก ไอ้ super hot มาก อะไร อาจจะขอ super hot ต่อมาคือเฮ้โปโป อ่ะเฮ้โปโปใหม่ ผมชอบฟาร์มดาวอ่ะเออ อ่ะฟาร์มดาวก่อนฟาร์ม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  สามารถใช้โค้ดนี้ฟาร์มดาวได้ได้ทุกคน อ่านี่ไงเลือดร้อนละ ทุกคนดูดิ ดูดิชุลมุนวุ่นวายมาก ดูทุกคน ติดห้าดาวแล้วเห็นไหมทุกคนตายเลย โอเค แล้วยังมีคอร์สเสริมนะที่คุณอย่าหาอย่าเอาไปใช้เด็ดขาดนั่นก็คือ เดี๋ยวก่อนโฆษณา เดี๋ยวก่อนโฆษณาทุกคน ไอโฆษณาทุกคน เว็บ คืออย่าหาทำนะ นั่นก็คือ กา การิ ห้าแล้วนะ ซึ่งจะทำให้คุณเลือดลดและเขาเขียนว่าฉีด deactivate นะ ถ้าเรากดไปเรื่อยๆก็แบบนี้ นี่เลือดลดขั้นสุด ซึ่งซึ่งก็ก็เป็นประมาณนี้แหละนะ คลิปนี้ก็สั้นมากนะ แค่นั้นแหละ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะบอกวิธีแต่งในตัดนะฮะ เอาไว้ อี พี หกนะฮะ หลับให้สบายดิชี่